หลายไม้แล้วนะตัวเนี่ย เพื่อนอีกคนนึงยังไม่ได้กินเลย บอกให้ไปเรียกเพื่อนมาไอ้ขาวอะเรียกไอ้ขาวมา ไม่ต้องมาทำหน้าสำนึกผิดเลย
เศร้าเศร้า
เศร้าเลยอะ
เศร้า
วันหลังมาใหม่เอ้ยทำไมมัน
เศร้า
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Snow Story Channel วันนี้เราแบบชิลๆมาเล่น surf skate ให้ทุกคนดู
เราเพิ่งเล่นวันนี้เป็นวันแรก
เลย Snow Frame นะเล่นช้าที่สุดเล่นได้ช้าที่สุดหัวก็ช้า เล่นก็ไม่เป็นท่าก็ไม่สวยไม่เหมือนเราเลย เราเล่นแป๊บเดียวได้เลยขึ้นแล้วก็เล่นได้เลย เชื่อไหม ขี้โวมาก เรามาไอ้น้อง ตัวถ้าเราไปเล่นใกล้หมามันจะเหิบเราไหม หมาจะไล่เหิบเราไหม ให้ไล่เหิบตัวนะ
ไม่
วันนั้นเราเดินผ่านยังไล่เราอยู่
お前はもう死んでいる。何？
อ่ารอด หมาไม่ไล่เหิบเลยเรา หมาไม่ไล่ขวิดเราเลยอะ
มันวัวแล้ว
เราว่าเราค้นพบวิธีที่ทำให้เราแบบ เอวบาง ร่างเพรียวหน้าเรียวแล้วแหละเนี่ย <laughs> เราต้องเล่นแบบนี้ ผมแน่นอนแบบเนี้ย <laughs> น้องเล่นท่าไม่เหมือนใครนะครับทุกคน อยากดูท่าสวยๆไหม ฮะ เราจะไซส์โค้งให้ดูนะ โอ้ เออเออ เราว่ามันเล่นง่ายนะทุกคนอันเนี้ย surf skate แต่ว่า ถ้าเรายังไม่สวยอ่ะ เล่นได้แค่แบบไม่กี่นาทีเราก็เล่นได้แล้วเนาะ ง่ายมากอ่ะแบบ หัวไวมากเก่งมากเล่นได้แป๊บเดียวเลย surf skate นี่หนึ่งรอบชิวๆชิลมากไม่เหนื่อยไม่มีเหงื่อตกเลยร่างอันผอมเพรียวของเราจะมาแล้วในเร็วๆนี้ เชื่อไหม
อืม
เฮ้ยเชื่อดิ มาเดี๋ยวเรามาดู Snow Frame เล่นบ้างดีกว่า จะเหมือนเราหรือเปล่าโหเล่นไม่พิ้วเท่าเราเลยเนี่ย เล่นก็ไม่พิ้วเท่าเราเลยทุกคนดูสิ ระวังนะ ตัวยังเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ เนี่ย ขิงขิงขิง มันเหนื่อยใช่ย่อยนะเนี่ย จริงๆอ่ะ ถ้าเล่นแบบถูกท่านะ เหงื่อออกนะ ผอมเลยแล้วว่า เอวแบบคอดแน่นอน ถ้าใครเล่นแบบถูกท่า เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ เราไม่เห็นเหนื่อยเลย
เฮ้อ
เราไม่เหนื่อยเลยเลยสักอย่าง โอ้โห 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 เนี่ย คนเล่นไม่เป็นก็แบบนี้แหละ ต้องให้เราได้สอน เราโอ้สอนตลอดเลย เนี่ยเนี่ย เล่นนิดเล่นหน่อยก็เหนื่อย เล่นนิดเล่นหน่อยก็ <laughs> มาหอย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 เอ้ย ทำไมตัวแบบไม่ดูทางให้ดีๆ คนอยู่ไหนก็ตั้งซื่อมาที่เราตั้งซื่อมาหาเราอยู่นั่นแหละ อืม โชว์ โชว์สเต็ป โชว์สเต็ป ไม่ต้องมาใกล้เรานะ เล่นดีๆ เดี๋ยวมันเปิดกระเดิกเธอจะปักขวิด เนี่ยเนี่ยดูดูโอ้นานเห็นไหมน่ะนะก้นแล้วก้นเลยเธอ เราไม่เห็นนั่งได้เลย เอ้ยไม่ใช่เราไม่เห็นต้องนั่งเลย เรายืนได้อย่างเดียวสบายเลย เนี่ย <laughs> ทำไมตัวเล่นไม่เป็นอ่ะ ไม้เมื่อยขาก็ลงไปนั่งเหรอ
อ่า
เราไม่เห็นได้นั่งเลย เรายืนได้ตลอด เราไม่เห็นได้นั่งเลย
เมื่อยไงก็เลยลงไปนั่ง
ไม่เก่งเหมือนเรา เรานั่งไม่ได้ เอ้ยไม่ใช่เราแบบไม่เห็นได้นั่งเลย เล่นยังไงก็ไม่เห็นเหนื่อยเลย ดูสเต็ปของเรา รถมันค่อนข้างเยอะ เราก็เลยจะเล่นแบบระวังระวัง ไม่ค่อยได้โชว์แบบโซสแนปอะไรหรอก นะ เพราะว่ารถมันเยอะ เดี๋ยวมันจะพุ่งไปหารถเขา เดี๋ยวรถเขาเป็นรอย มา มาดูของเรา เล่นแบบเทพอะขั้นเทพอะ เทพมาก โห เอวคอดแน่นอน เอวคอด ผิว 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 เฮ้ยตัวแบบนี้มันไปแบบ ไปได้เร็วเลยอะ ดึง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 โหเกร็งขามากเลยอะ ขาเราต้องเพียวแน่เลยพรุ่งนี้อะ
何？
ตอนย้อนตะตอนย้อน ตอนตอนฉันตอนยอน สายเอวเยอะๆสายเอวเยอะๆ
หญิงเล่นได้คนทั้งโลกก็เล่นได้หมดอะ
ใช่มันใครๆก็เล่นได้ ใครๆก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยสูงต่ำดำขาวชายหญิงเล่นได้หมดเลยเรา confirm เพราะว่าขนาดเรายังเล่นได้ เล่นได้ภายในไม่กี่นาที มันเล่นง่ายมากๆเลยนะ
อะไร
เราเจอตังสี่สิบบาท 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 เราไปซื้อของในเซเว่นให้น้องหมาไหม ซื้อข้าวให้น้องหมาซื้อลูกชิ้นไหม ตังใครก็ไม่รู้ไง
อ่ะ
ก็ให้น้องหมาเนาะบาท ไม่รู้เจ้าของตามหาหรือเปล่า แต่ว่าไม่รู้จะคืนให้ใคร เอาให้น้องหมาดีกว่าเนาะ ไปซื้อลูกชิ้นในเซเว่นมีเซเว่นตรงปั๊มนี้พอดี นี่ทุกคนเราไปซื้อลูกชิ้นมาแล้ว สี่สิบบาท
ลูกชิ้นอะไร
ลูกชิ้นปิ้ง ลูกชิ้นปิ้งให้น้องหมา
ไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อน เดี๋ยวให้น้องหมากัน มี มีห้าไม้ แต่น้องหมามีสามตัว
นู่นนอนอยู่นู่น
ไม่หมามาไม่มา
นอน
หรือว่ามันอิ่มแล้ว
นู่นนู่นนู่นตัวนู้น มาตื่นแล้วตื่นแล้ว แม่ฉีกปุ๊บมาเลย
โอ้โห หมาอะไรฉลาดวะเนี่ย โอ้ เก่งมากเลยอะ เราต้องถอดไม้ให้มันใช่ไหม
แม่ยื่นให้มันเลย
ไม่เอา เดี๋ยวมันจะบาดคอ อ้าว
ยกมันดีๆ
เอาเหรอ อ่ะ นี่อย่ากัดเรานะ โอ้ ไม่ต้องเปิดกล้อง นี่กินไปเลย เอา
มานี่ มานี่ นายไปเรียกเพื่อนมาสิ
ไหนเรียกเรียกคนนั้นมา ไปเรียกมา มาแล้วมาแล้วตัว
มานี่
อ่ะ เอาไป ต้องแบ่งกันรู้ไหม รู้เปล่า ว่าต้องแบ่งกัน ไม่ต้องมาก้มหน้าก้มตามานี่มานี่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่มันมาเอาอันนี้
ใช่ ตัวนั้นมันกลัวเราสงสารตัวนั้นน่ะ
มานี่มานี่
ตัวตัวต้องถือไปให้ตัวนั้นแล้วแหละ แล้วเราจะอยู่รอตัวนี้ไว้ ใช่ เพราะว่ามันกลัวกันเห็นไหมสงสารมันมาก มันไม่กล้ากินอ่ะ อ่ะ มานี่ มานี่ ตัวไปตัวนึง
นี่ ชิ้นเจ้ามาแล้ว อ่ะ กินเลย เร็ว เอาสิ เอาน่า เร็วอย่าคิดมาก เจ้าหมาคิดมาก มาเร็ว อ่ะ อย่ากัดนะ อย่ากัดนะ กินเลย เฮ้ เออกินแล้ว ดึงไป ชุบ อ่ะ กินแบบผู้ดีมาก อ่ะ เอาให้หมด เอาให้หมด เออชึดชึดชึดอ่ะกัดสิ เดี๋ยวดึงให้เนี่ย กัด
เนี่ยหลายไม้แล้วนะตัวเนี่ย เพื่อนอีกคนนึงยังไม่ได้กินเลย บอกให้ไปเรียกเพื่อนมาไอ้ขาวอะเรียกไอ้ขาวมา รู้เปล่า ตัวกินไปสองไม้แล้วเนี่ย
มาแล้วไอ้ขาว
ขาวนั่นขาวโอ้
ขาวเบรกอย่างไว
เฮ้ยขาวฉลาดว่ะ เอานู่นนู่นนู่น โอ้อันนั้นอ่ะฉลาดสุด จะตีกันไหมเนี่ย อย่ากัดกันดูหน้ากันแล้วเนี่ย
นะ มานี่มานี่มานี่ ดุนะเราเนี่ยฮะ
หมดแล้วอ่ะ แล้วปกติอ่ะกินข้าวที่ไหน ฮะ ปกติไปกินข้าวที่ไหนกัน แล้ววันๆทำอะไรบ้าง วันนั้นเราจำได้นะที่เราใส่หมวกกับสะพายเป้มา พวกตัวไล่เราใช่ไหม ไม่ต้องมาทำหน้าสำนึกผิดเลย วันนั้นน่ะพวกตัวไล่เราที่เราเดินไกลตรงเนี้ยเธอก็ไล่เราเราจำได้ เราล่นแทบไม่ทัน
หมาสำนึกผิดเลยดู
โอ้ไม่ต้องสำนึกผิด มันหมดแล้วเนี่ย จะไปแล้วนะเจ้าหมา หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่ต้องมาทำหน้าสงสารเลย โอ้ หมดแล้วนะ เดี๋ยววันหลังมาใหม่นะ โอ
เศร้าเศร้า
้เศร้าเลยอะ
เศร้า
วันหลังมาใหม่เอ้ยทำไมมันอยู่เป็นนะเนี่ย
เศร้า เศร้า
เศร้าอะไรอะมันหมดแล้ว แล้วปกติกินอะไรกัน ไปอยู่บ้านเราไหม
ไม่
เอ้า มันไม่มีบ้านอยู่ ที่จริงบ้านใหญ่กว่าเราอีกนะเนี่ย
ไป
นอนตรงไหนก็ได้ บ๊ายบาย ไปแล้วเหรอ
บ๊ายบายไปแล้ว
โอ้ยิงนะเนี่ย
ของกินหมดไปเลย
ของกินหมดไปเลย
กลับบ้านดีกว่า
<laughs> กลับบ้านทุกคน เดี๋ยวมาใหม่